สวัสดีค่ะ นี่คือพานที่แอดมินเฮ็ดนะคะพี่น้อง มื้ออื่นก็เป็นมื้อเอ่อเป็นมื้อพิธีการ บวชนาค ของหลานชายล่ะค่ะนี่ค่ะ ที่แอดมินนั่งเฮ็ดอยู่นี่เอาไล่เบิ่ง นี่ค่ะพี่น้อง ซุ่มค่ะมวยซุ่ม เดี๋ยวสิประกอบให้เบิ่งนะคะเด้อ แอดมินเพิ่งประกอบไปลืมค่ะลืมคักอีหลีลืมถ่ายตอนประกอบให้พี่น้องเบิ่ง เนี่ยค่ะพี่น้อง แอดมินถ่ายแต่ช่อนาคให้เบิ่งซื่อๆแต่ว่าตัวหัวตัวนี้ คือมันเฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดบ่ได้เบิ่งเฮ็ดบ่ได้ไล่ให้ เอฟ ซี สุผู้สุคนเบิ่งนะคะเดี๋ยวตอนประกอบแล้วสิถ่ายให้ เอฟ ซี สุผู้สุคนเบิ่งนะคะเด้อนี่คือตัวอย่างคร่าวๆค่ะ พ้อกัน อ่าไล่ไล่หน้าเด้อค่ะเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งว่าตอนที่ประกอบแล้วเป็นจั่งใด ขอบคุณค่ะ